จากข้อมูลงานวิจัยของ เอ่อ ถ้าที่อ้างอิงคือ เอ ไอ ที ภาษาไทยสถาบันอะไรเนาะ สถาบัน เอ ไอ ที เออ เธอก็ได้แค่นั้น เขาบอกให้แปลเป็นไทย <laughs> ก็คือเป็นงานวิจัยของทีมสถาบันไอ เอ ไอ ที เนาะค่ะ ที่เพิ่นไอ้นี่ค่ะ เป็นตัวอ้างอิง ที่นี่นี่ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็เลยจริงๆข้อมูลนี่หน่อยค้นมาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง และห้าสองก็รวมกับได้ข้อมูลจากทางอาจารย์ อ่า อานนท์นำก็ถือว่าเป็นผู้ที่ เอาข้อมูลมาให้หน่อยรุ่นแรกๆเลยนะคะ แล้วก็หน่อยคนต่อเนาะ ก็สรุปว่าถ้าเพิ่มหนึ่งองศา มันสิเกิดอีหยังขึ้นต่อชีวิตคนสัตว์แล้วก็พืชอื่นๆ เขาบอกว่าถ้าเพิ่มหนึ่งองศาโรคใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน เชื้อโรคก็แข็งแรงขึ้น แล้วตอนนี้มันเลยหนึ่งองศาแล้วเนาะ ประมวลเกือบทั้งโลกมันก็แตะๆหนึ่งองศาเนี่ย เกิดโรคโควิดนำเด้นี่สิสัมพันธ์กันบ่ <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆถ้าในข้อมูลอื่นเขาบอกว่าโรคระบาดโรคอุบัติใหม่หลายๆโรคนี่มันสิเกิดขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็มันจะแข็งแรงขึ้น แต่ที่แน่ๆนี่ก็คือหน่อยอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับคุณหมอ ปรากฏว่าถ้าอุณหภูมิสูงแห้งๆนี่โรคอหิวาตกโรคก็ ก็เกิดได้นะคะ แต่ว่าบาดนี้เขาบ่ให้ออกข่าวบ่ให้ประกาศเนาะค่ะ มันเป็น เป็นโรคที่ให้บอกว่าท้องร่วงอย่างรุนแรง แต่จริงๆอหิวาตกโรคมันก็เริ่มมาถ้าอุณหภูมิมันร้อนจังซี่นะคะ แล้วก็ที่แน่ๆนี่ผลผลิตลดลง จริงๆเขาว่าทั้งพืชสัตว์คนเด้ ถ้าร้อนหลายนี่ก็คือไอ้ ไอ้ เรื่องของผลผลิต เรื่องของการผสมพันธุ์ เรื่องของไอ้นี่จะน้อยลง ปีที่เริ่มเฮ็ดกับอาจารย์มีคนเก็บเรื่องลำไยนะคะ ลำไยตั้งแต่ไอ้ช่วงก่อนหน้านั้นนี่ ก่อนปีห้าสองนี่ ลำไยจะติดดอก ช่อหนึ่งนี่อยู่สิบสี่ แต่พอช่วงปี ปีห้าสอง ห้าสามที่เก็บข้อมูลเนี่ย แล้วก็ปีนั้นมัน มันแล้งอะนะ มันร้อน จะติดดอกอยู่แค่เจ็ดจังสี่นะคะ แล้วก็มาเบิ่งผลผลิตข้าวของพวกหน่อยปี ปีที่มันแล้งแห้งๆนี่ก็ลดลง แล้วก็ไอ้ ตรงมาเก็บใหม่ๆนี่ของปีนี้เนี่ยหลายคนก็ผลผลิตลดลงเนาะ ปีห้าสอง ปีหกสองนี่สบาย เว้าพศเริ่มผิดแล้วเด้อค่ะ <laughs> ปีหกสองสบายเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เพราะว่าถ้าพื้นที่ราบลุ่มแบบหน่อยนี่คือท่วม บ่ต้องเก็บเกี่ยวบ่ต้องหยังเลยค่ะ บ่ต้องเหลือหยัง เก็บเกลี้ยงไปเลย แต่ว่าปีนี้นี่ถ้าเทียบกับปี อ่า หกหนึ่ง ปรากฏว่าผลผลิตลดลงค่ะ ปีหกหนึ่งได้เข้าประมาณเกือบไอ้เฉลี่ยคือ แปลงหน้าหน่อยเองเนาะ เฉลี่ยห้าร้อยกว่ากิโลกรัมต่อไร่ ปีนี้ได้สามร้อยกว่า สามร้อยแตะๆนิดๆนะคะ มันก็เป็นที่เรื่องของอากาศเรื่องของไอ้นี่นำ คือผลผลิตก็ลดลงอยู่แล้ว แต่บาดนี้ข้อมูลเขาว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเนี่ย ผลผลิตจะลดลงแปดสิบกิโลกรัมต่อไร่ แต่ว่าของหน่อยมันคือลดหลายเถอะพุ่นล่ะ <laughs> ลดลดหลายนะก็คือในในเอาไกลๆเนาะค่ะถ้าเทียบกับปีห้าสองแฮงแฮงสิลดหลายขึ้นนะนะคะก็ก็ลองลองเบิ่งในพื้นที่เนาะก็ถ้ามันขึ้น หนึ่งจุดสี่เจ็ด ผลผลิตจะลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเขาบอกนะคะกรณีเรื่องเรื่องของพืชแล้วก็ผลผลิตถ้าสองนี่จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางบางชนิดสูญพันธุ์เด้อค่ะถ้าหนึ่งองศาถ้าสององศาหลายชนิดสูญพันธุ์แต่ถ้าสามถึงสี่นี่เขาว่าพืชอาหารเช่นข้าวหลายชนิดไปบ่ได้เลยนะคะ โรคพืชโรคแมลงนี่หลายขึ้นอยู่แล้ว อันนี้มื้อวานนี่ก็ตรงกันที่เพิ่นบอกว่าตะกี้มันบ่หลายปานนี้แม่นบ่คะพ่อวิระค่ะมันอยู่จัดการได้ที่สำคัญทั้งพ่อวิระทั้งคุณวุฒิบอกตรงกันอย่างหนึ่งพ่อวิรัตอีกคนหนึ่งบ่มาเนาะมื้อนี้ ไอ้ เพิ่นกลุ่มนี่เป็นผู้ที่ใส่สารชีวพันธุ์เก่งเก่งเด้ ใส่เก่งขนาดเลยแต่สุดท้ายนี่ต้องใส่มือแม่นบ่คะ เอ่อจบโดยใส่มือเก็บนะคะ <laughs> คือขนาดมือเก็บแล้วยังเอาบ่อยู่นะมันมากขึ้นมากขึ้นถ้าสามถึงสี่นี่โลกของเฮาอาจจะเป็นที่อยู่ของโรคโรคและแมลงเนาะพวกเฮาอาจจะเป็นแค่ที่พักอาศัยให้เขาหรือไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะสภาพอากาศนี่มันก็จะร้อนร้อนหลายขึ้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าถ้าตรงนึงนี่ก็คือฝนแรงน้ำท่วมไฟป่า ปีปีที่แล้วนี่ชัดเลยทั้งทั้งแล้งทั้งท่วมเนาะโอ้บ่มีปีที่แล้วหน่อยเว้าผิดหกสองปีนี้โทษหน่อยข้ามไปหกสาม <laughs> หกสองนี่ปีนี้เอ้ยหกสามปีนี้หกสองปีกายเนาะก็เจอทั้งแล้งทั้งท่วม ถ้าหนึ่งเนี่ยมันอยู่ช่วงหาสามนะคะมันก็เจออยู่แล้วแล้วก็มาปีเอ่อหกสองหกสามก็เจอหนักนะคะ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันก็จะแปรปรวนแล้วก็แห้งขึ้นเรื่อยๆ